สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำการนำ Cai นะครับ มาใส่ใน Google Site ของเรานะครับ ซึ่งปกติเราทำ Cai เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องเอา ยู อาร์ แอล ตัวเนี้ยไปให้กับเด็กนะครับ แต่เหมือนคุณครูบางท่านพอทำ Cai เสร็จนะครับ เขาก็จะมี Google Site ของตัวเองกันเอาไว้นะครับ เราสามารถนำ Cai ตัวเนี้ยมาใส่ลงไปใน Google Site ของเราได้นะครับ โดยวิธีการใส่นะครับใน Google Site ของเราเนี่ยทำได้ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ สมมุตินะครับคุณครูมีสร้างปุ่มหน้าเมนูขึ้นมาใหม่ ผมไปที่หน้านะครับ ผมผมสร้างหน้าขึ้นมา เดี๋ยวผมกดตรงนี้นะครับ ผมก็กดเสร็จ ส่วนของเมนูใหม่ผมพิมพ์ว่าสื่อการสอน สื่อการสอน กดเสร็จสิ้น เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเมนูสื่อการสอนมา แล้วผมเพิ่มหน้าใหม่นะครับ สมมุติว่าผมผมทำซ้ำหน้าแรกมาผมอาจจะพิมพ์ว่าลำบทเรียนช่วยบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ ในลักษณะแบบนี้สมมุติ แล้วผมลากมาไว้ปุ๊บ นี่พอเมาส์ไปชี้เห็นไหมครับ จะขึ้นมาแบบนี้แล้ว ของคุณครูอาจจะแยกเป็นวิชาเป็นหน่วยก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ของคุณครูเลยนะครับผมลบตรงนี้อยู่ ผมบอกว่าพอผมมาหน้านี้ของผมเป็นรำไทย ผมขอแก้เป็นรำไทยดีกว่านะครับ จะได้ไม่งงรำไทย สมมุติเสร็จสิ้น นี่เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วเมนูรำไทย ผมก็คลิกตรงหน้ารำไทยนะครับ แล้วทำการก๊อป ยู อาร์ แอล ด้านบน คลิกขวาคัดลอกมานะครับ แล้วมาวางเข้ามาหน้า Google Site ของเรา แล้วก็หน้าสื่อรำไทยของเรานะครับ แล้วผมไปตรงคำว่าแทรก ผมใช้คำว่าลิงก์นะครับ ฝัง แล้วผมเอา ยู อาร์ แอล เมื่อกี้ที่เราก๊อปนะครับ วางลงไป คลิกขวาวาง เขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้เลยเห็นไหมครับ เรากดแทรกปุ๊บ มาเลยหน้าสื่อการเรียนการสอนของเรา อันนี้เราจะขยายให้มันพอดีแบบนี้เลยก็ได้เพื่อไม่ให้มีสีขาวเห็นไหมครับ ถ้าสังเกตหน้านี้ของเราก็จะมีสีขาวข้างๆ แต่ถ้าเรามาทำตรงนี้เราก็ขยายให้เขาพอดีแบบนี้นะครับ แล้วกดเผยแพร่สมมติผมกดเผยแพร่นะครับ กดเผยแพร่อีกครั้งหนึ่ง ทุกครั้งที่มีการแก้ไขนะครับ เราจะต้องกดเผยแพร่อ่ะแล้วเราลองไปดูกัน ดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ นี่เห็นไหมครับ ในหน้านี้สมมุตินะครับ ผมใส่ชื่อไป อ่ะ ผมขออนุญาตเปิดเสียง นี่เห็นไหมครับ มีเสียง กดเข้าไป
คำอธิบายรายวิชา ศึกษาความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา
นี่ นะครับ ก็จะมีทั้งภาพ
รูปแบบการแสดง
และเสียงบรรยาย
การแต่งกาย
อ่ะ ผมกดถัดไป
เครื่องดน
ได้ไหมถัดไป นี่เขาก็จะมีเล่น ซึ่งเขาจะเล่นอยู่ในหน้าของ Google Site ของเราเลยนะครับ เห็นไหม นี่หน้า Google Site ถ้าเรากดกลับไปหน้าแรก ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ผมกดรำไทย นี่เขาก็จะขึ้นมาให้ในลักษณะแบบนี้เลย นี่เข้าสู่ระบบ อันนี้อ่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
คำอธิบายรายวิชา
เห็นไหมครับ ก็จะมีเสียงบรรยาย
ศึกษาความเข้าใจเกี่ยวกับ
นี่
จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เห็นประโยชน์และความสำคัญของการบูรณาการ
กดเล่นกดหยุดได้ตามปกติ
การแสดงถึงกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆสอง
ในลักษณะแบบนี้เลย นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณครูที่ต้องการทำสื่อการเรียนการสอน และก็นำมาประยุกต์นะครับนำมาใส่ในเว็บไซต์หรือ Google Site ของคุณครูเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ